ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุลักษ์ของชาวราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์นะครับ การที่ดาวอาทิตย์ของคุณโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ณเรือนตัวเองแบบนี้ ก็ถือว่านะครับตัวของคุณได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตรแข็งแรงเข้มแข็งมีไฟในการขับเคลื่อนเป็นอย่างดี เพราะว่าอาทิตย์อยู่ในเรือนตัวเองเป็นเกษตร และก็อาทิตย์มาจากธาตุไฟเมื่อมากุมลัคนา ก็เท่ากับว่านะครับตัวของคุณมีแรงกายแรงใจ และก็แรงขับเคลื่อนเป็นอย่างดีนั่นเองครับ และนอกจากนั้นนะครับดาวพุธซึ่งมาจากภพเรือนของการเงินและก็ลาภะโชคลาภยังมากุมตัวของคุณอีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีๆ เรียกว่ามีเกณฑ์การที่เงินหล่นทับตัว โชคลาภหล่นทับตัว หรือเรียกว่ามีสิ่งดีๆก่อตัวขึ้นมานะครับสำหรับในเดือนนี้ของชาวราศีสิงห์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน และนะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าอาทิตย์กับพุธอยู่ร่วมกันถือว่าเป็นดาวคู่วิชาการ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อดาวคู่นี้มาอยู่เคียงกัน แล้วก็กลุ่มลัคนาของคุณแบบนี้ ส่งผลทำให้ในช่วงเวลานี้ครับชาวสิงห์นะครับพูดจาดีนะครับหรือว่าทำอะไรก็มักจะได้รับความน่าเชื่อถือเป็นอย่างดี ถ้าเกิดใครต้องการติดต่อสื่อสารในช่วงเวลานี้ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับของคุณในการที่จะติดต่อแล้วสำเร็จนะครับในทุกๆเรื่องกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ เพราะนะครับอิทธิพลทั้งโชคลาภกุมลักษ์ก็เท่ากับว่าคุณทำอะไรก็มักจะได้รับเรื่องราวของความคืบหน้าเกิดขึ้น หรือได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลเกิดขึ้น และนอกจากนั้นก็ยังมีดาวศุกร์อีกดาวหนึ่งนะครับที่ยังมากุมลัคนาของคุณเช่นเดียวกัน ดาวศุกร์เองนะครับก็ถือว่าเป็นดาวที่ดีเมื่อมากุมลัคก็ถือว่าช่วงเวลานี้ของชาวสิงห์จะมีเรื่องราวให้คุณต้องสุขใจ หรือมีเรื่องราวให้คุณต้องสนุกในการที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยได้ด้วยเช่นเดียวกัน มีเกณฑ์การท่องเที่ยว มีเกณฑ์การได้พบปะผู้คนเพื่อนฝูง หรือนะครับมีเกณฑ์การที่จะได้ไปสถานที่ และก็ได้มีโอกาสทานอาหารอร่อยๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ของชาวราศีสิงห์ในตลอดทั้งเดือนกันยายนก็ถือว่าดีกันเลยทีเดียวแหละครับ เพราะถึงแม้ว่านะครับในวันที่ สิบเจ็ด กันยาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีครับอาทิตย์ของคุณจะยกออกจากเรือนสิงห์เข้าไปอยู่ในเรือนกันก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็ยังเป็นเรือนที่ดีก็คือเรือนการเงินของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้มันก็ยังเป็นลักษณะของการที่เรียกว่ากระตุ้นให้คุณนะครับมีความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการเงินอีกด้วยเช่นเดียวกัน และนอกจากนั้นดาวประจำตัวของคุณที่เล็งกันกับดาวพฤหัส ซึ่งถือว่าอาทิตย์กับคู่มิตรใหญ่อย่างพฤหัสเล็งกันแบบนี้ ก็ยังได้รับการเกื้อกูลนะครับสนับสนุนให้คุณได้เจอสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งพฤหัสเองมาจากภพปุตตะนะครับ ก็ยังเป็นจุดดีๆที่คุณจะได้เริ่มต้น หรือเห็นโอกาสในการสร้างเงิน หรือในการสร้างรายได้ใหม่ให้กับชีวิตของคุณได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่านะครับในเดือนนี้ หรือในเดือนกันยายนของชาวราศีสิงห์เป็นเดือนที่ดีกันเลยทีเดียว เป็นเดือนที่คุณจะมีจุดลงตัวที่หลากหลายเลยทีเดียวแหละครับทำให้ชีวิตของคุณในเดือนนี้นะครับสามารถขับเคลื่อนไปในทิศทางด้านบวกอย่างแน่นอนนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับ สำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีสิงห์ก็คือดาวศุกร์ ฉะนั้นการที่ดาวศุกร์นะครับโคจรมาทับลัคนาของชาวราศีสิงห์แบบนี้ ก็ถือว่าชาวสิงห์นะครับจะมีรูปแบบของชีวิตที่โฟกัสไปเกี่ยวกับความสำเร็จเป็นหลัก และก็การที่จะมุมานะเกี่ยวกับความตั้งใจ เพื่อที่จะให้การงานของคุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นั่นเองครับ ดาวศุกร์ที่กุมลัคนาอยู่เรียงคู่กันกับดาวพุธนะครับ ซึ่งถือว่าศุกร์กับพุธเมื่ออยู่ร่วมกันเป็นคู่ธาตุเดียวกันนะครับ ก็คือธาตุน้ำนั่นเอง ก็กลมกล่อมกันเป็นอย่างดี ดาวพุธมาจากลาภะโชคลาภเมื่ออยู่เคียงข้างกับศุกร์ก็คือเขาเรียกว่าจะได้รับโชคลาภโชคดีเกี่ยวกับการงานได้ด้วยนะครับ มีเกณฑ์การได้งานดีๆเกิดขึ้นนะครับสำหรับคนที่ตกงานอยู่ แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และนอกจากนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวประจำตัวของคุณตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเจ็ด ได้ตำแหน่งเกษตรด้วยก็ถือว่านะครับเป็นจุดของการที่เรียกว่าทำอะไรก็คืบหน้าเกี่ยวกับการงานนะครับไปหมดเลยทุกอย่าง ฉะนั้นใครคาดหวังเกี่ยวกับตำแหน่งที่นะครับได้เป็นผู้นำแล้วแล้วก็ช่วงเวลาตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเจ็ด ลุ้นได้เลยนะครับ ช่วงเวลานั้นดวงเปิดเต็มที่นะครับให้คุณนะครับมีรูปแบบของชีวิตที่ประสบความสำเร็จ และอย่างที่บอกไปนะครับหนึ่งกับสี่เป็นดาวคู่วิชาการ เพราะฉะนั้นใครนะครับที่สัมภาษณ์งานแล้วแล้วก็คุณพูดอะไรไปส่วนใหญ่จะได้รับความเชื่อถือ หรือได้รับการเชื่อมั่นสัมภาษณ์ส่วนใหญ่แล้วจะผ่านอย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้นนะครับจุดของการงานของคุณก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัวกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวแหละครับสำหรับในเดือนกันยายนนี้นั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของการเงินของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับสำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์ก็อย่างที่บอกไปแหละครับว่าการเงินดีเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมา confirm ว่าการเงินของคุณเป็นยังไงบ้างนะครับ ดาวการเงินคือดาวพุธ การที่ดาวพุธดาวการเงินกุมลัคนา ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นะครับมีเรื่องราวของเงินหล่นทับตัว และยังไม่พอดาวพุธยังมาจากภพเรือนของลาภะโชคลาภฉะนั้นโชคลาภก็หล่นทับตัวนะครับ เพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์การที่จะได้รับเงินแบบฟลุกๆเกิดขึ้น หรือมีเกณฑ์การที่คุณจะได้รับอะไรที่มันเข้ามาแบบมากมายเลยทีเดียวครับ เกี่ยวกับการเงินของคุณเพราะว่าดาวพุธเองนะครับยังติดตำแหน่งของอุจจาวิราชมหาจักรและก็ราชาโชคเท่ากับว่าดาวการเงินของคุณติดสามตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่ามีแต่เรื่องราวส่งผลด้านบวกด้านดี ให้กับชาวราศีสิงห์เกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นดาวพุธที่แข็งแรงแบบนี้ได้ตำแหน่งที่ดีแบบนี้นะครับแล้วก็มากลุ่มลัคนาของคุณแบบนี้ แถมอยู่เคียงข้างกับดาวตนุรักษ์ของคุณแบบนี้หนึ่งกับสี่อยู่ร่วมกันอย่างที่บอกคู่วิชาการแบบนี้ ยิ่งส่งผลลัพธ์นะครับให้ชาวราศีสิงห์เจอความสำเร็จอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยกันเลยทีเดียว ใครคาดหวังเกี่ยวกับโชคลาภฟลุกๆมีเกณฑ์การได้ก้อนเงินก้อนใหญ่ก้อนโตสำเร็จอย่างมากมายกันเลยทีเดียวแหละครับ ยิ่งดาวศุกร์มาอยู่ร่วมกันด้วยแบบนี้นะครับก็ยิ่งกระตุ้นให้ชาวราศีสิงห์นะครับมีความสำเร็จกลมกล่อมกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียว จึงเรียกได้ว่านะครับในเดือนนี้ของคุณนะครับด้านการเงินก็ถือว่าดีเอามากๆเสเหลือเกินนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีสิงห์ก็คือดาวพระราหูนั่นเองครับ ฉะนั้นการที่ดาวราหูของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนเมษนะครับ เรียกว่าราหูณตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะครับ ก็ถือว่านะครับมีโชคดีเกี่ยวกับความรักอยู่นะครับ ใครนะครับที่ต้องการความรักที่มั่นคงแล้วแล้วก็ ในเดือนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความรักที่ลงตัว คุณจะมีเสน่ห์เป็นอย่างดีกันเลยทีเดียว ใครที่โสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะสละโสดเกิดขึ้นนะครับ เพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลเกี่ยวกับดาวความรักของคุณนะครับ ก็ถือว่าลงตัวและก็ไม่มีดาวเบียนอื่นๆเข้ามาเบียดเบียนคุณเลยทีเดียวครับ นอกจากนั้นอิทธิพลของดาวพฤหัสซึ่งมาจากปุตตาปุตตาเกณฑ์การเริ่มต้นเป็นเกษตรแบบนี้ ก็ยิ่งถือว่านะครับมันจะมีจุดของการได้เริ่มต้นอะไรที่ดีๆ ขณะที่ตัวของคุณเองก็มีเสน่ห์อย่างมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับในเดือนนี้ของชาวราศีสิงห์ตัวเองเป็นจุดที่เข้มแข็งแข็งแรงมีเสน่ห์แล้วนะครับ ดาวพุธอีกนะครับพูดจาก็รื่นหูอีกแถมดาวศุกร์ดาวแห่งเสน่หาก็ยังกุมตัวของคุณอีกช่วงเวลานี้จึงมีเสน่ห์ที่สุดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ใครเห็นคุณก็ต่างชื่นชมชื่นชอบในตัวคุณกันทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้คุณจะเนื้อหอมมากๆเลยทีเดียว ใครที่ยังโสดอยู่รีบประกาศตัวเลยนะครับหรือรีบเปิดตัวเลยเพราะคุณมีโอกาสที่จะได้ดึงดูดนะครับความรักเข้ามาอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียว เพราะช่วงเวลานี้ถือว่าคุณเนื้อหอมมากๆเลยทีเดียวนั่นเองครับส่วนสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวกันเลยนะครับสำหรับในเดือนนี้ คุณมีเกณฑ์การที่จะได้ความรักที่ดีๆเกิดขึ้น มีความสุขมีความชื่นมื่นกับคู่รักเกิดขึ้น มีเกณฑ์การได้ท่องเที่ยวกับคู่รักเกิดขึ้นนะครับ มีเกณฑ์การได้รับการเกื้อกูล support จากคู่รักได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จึงถือว่านะครับในเดือนนี้ของชาวราศีสิงห์ในความรักก็ลงตัวเช่นเดียวกันนั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยายนนี้นะครับ ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยายนนี้ ถือว่า perfect ในทุกๆ ด้านเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการงานที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณให้เติบโตขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินที่มีโอกาสได้เงินแบบฟลุกๆได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินก้อนโต หรือเกณฑ์การที่เงินหล่นทับตัวของคุณเต็มที่กันเลยนะครับสำหรับการเงินของคุณในเดือนนี้ ถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ลงตัวมากๆกันเลยทีเดียว และก็รวมถึงความรักเช่นเดียวกันนะครับ ความรักของคุณในเดือนนี้นะครับก็ยิ่งกระตุ้นให้คุณนะครับมีความสำเร็จคุณเนื้อหอมมากนะครับสำหรับในเดือนนี้มีเสน่ห์ในการดึงดูดคนต่างๆเข้ามาให้ชอบพอคุณอย่างมากๆเลยทีเดียว เรียกได้ว่านะครับเสน่ห์คุณเหลือล้นนะครับในเดือนนี้ แล้วก็สำหรับความรักที่มีคู่อยู่แล้วก็เช่นเดียวกัน ก็มีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตคุณกับคู่ครอง แล้วก็ได้นะครับร่วมมีความสุขร่วมกันอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับในเดือนกันยายนนี้ จึงเรียกได้ว่านะครับในเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีสิงห์นับว่าเป็นเดือนที่ perfect กันเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีสิงห์นั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่าง ส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่าง เช่นเดียวกันครับ จุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือ พื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับ ซึ่งผมจะมี สาม ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับ ปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ